หมาน้อยไม่รู้จักกลัวเสือ คงเป็นคำที่ใช้อธิบายสถานการณ์นี้ได้ดีที่สุด เมื่อลูกสุนัขพันธุ์ดำตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในศูนย์พักพิง แต่กลับแสดงท่าทียโสใส่เจ้าหมาสีน้ำตาล ทันทีที่ก้าวเข้ามา ถึงจะพยายามแยกพวกมันออกจากกัน แต่ยิ่งแยกก็ยิ่งดุร้ายมากขึ้น แล้วในจังหวะนั้น หมาอัลฟาตัวจริงก็ปรากฏตัวขึ้น ทันใดนั้น บรรยากาศทั้งศูนย์พักพิงก็เงียบสงัด เจ้าหมาดำรีบหันหลังถอยหนี ก่อนจะยอมคุกเข่าลงต่อหน้าอัลฟาด็อกในที่สุด ลองสังเกตให้ดี แม้เจ้าหมาสีน้ำตาลจะได้เปรียบในตอนนี้ แต่กลับไม่ลงมือโจมตีเลย เพราะมันเคารพคำสั่งของเจ้าแห่งหมา ลูกหมาน้อยจึงได้แต่ส่งเสียงร้องเบาๆ เหมือนขอการให้อภัย ในขณะที่อัลฟาด็อกตัดสินใจจะลงโทษมันอย่างเด็ดขาด แต่แล้วมนุษย์คนสำคัญของอัลฟาด็อกก็เอ่ยคำพูดบางอย่างขึ้นมา อัลฟาด็อกฟังแล้วก็หยุดก่อนจากไป อัลฟาด็อกไม่ได้ลืมทิ้งกลิ่นของตัวเองไว้ เพื่อแสดงให้ชัดเจนว่าใครคือเจ้าของพื้นที่นี้ ไม่ใช่เพื่อข่มอำนาจ แต่เพื่อปกป้องทุกตัวในฝูง นั่นแหละคืออัลฟาด็อกของแท้